นี่เลยครับนี่มาแบบรัวๆนะครับสวัสดีครับผมJOETHz ครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาทำฟาร์มวัวอัตโนมัตินะก็คือเราจะสามารถเก็บผลผลิตจากวัวพวกนี้ได้แบบอัตโนมัติเลยนะครับแค่วิ่งมาเปิดกล่องแล้วก็จะได้ของ drop จากวัวมาแบบเรื่อยๆเลยนะครับก็คือเราจะได้ของ drop จากวัวพวกนี้แบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับนี่เลยสำหรับคนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องJOETHzด้วยแล้วกันนะครับและวิธีการทำก็ไม่ยากนะครับอันนี้ผมสร้างเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะสร้างอีกเครื่องหนึ่งขึ้นมาอยู่ฝั่งนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูการทำงานมันก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้จะมีวัวอยู่ด้านในนะครับตอนแรกผมใส่ไปแค่2ตัวเท่านั้นนะครับนี่แหละตอนนี้มีกี่ตัวก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนี่เลยมีโคตรเยอะนะอยู่ดีๆมันก็ผุดออกมาเรื่อยๆนะครับก็คือมันจะผสมพันธุ์กันอยู่ตรงนี้แหละนะครับเอางานเข้านะครับตอนนี้ฝนตกซะงั้นเชียวเดี๋ยวขอปิดฝนแป๊บฝนนี่ชอบตกตอนที่เราอัดคลิปนะครับนี่เลยตอนนี้มีวัวเต็มหมดแล้วนะครับก็คือวัวพวกนี้นะที่เราเลี้ยงไว้นะครับมันก็จะปล่อยผลผลิตลงมาใส่กล่องหีบตรงนี้เลยนะครับนี่เลยมันก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะ ย้ายของมาฝั่งนี้นะครับถ้ามีอะไรใหม่มามันก็จะอยู่ตรงนี้เนาะแล้วของที่เราจะต้องมีนะครับก็คือหีบ1อันนี่ก็คือเดี๋ยวมาลุยกันเลยแล้วกันเนาะขั้นตอนแรกเลยเราต้องเจาะบล็อก2บล็อกนี้นะครับนี่เลยมีประมาณนี้นะครับแล้วเราก็วางหีบไป1อันและขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็เอาท่อส่งมานะครับเราต้องนั่งลงแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็ชี้ไปที่หีบตรงนี้เนาะแล้วก็กดคลิกขวานะนี่เลยมันก็จะส่งท่อส่งจากตรงนี้ไปหาหีบตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราเปิดดูนะครับข้างในนะจะยังไม่มีข้าวสาลีนะครับก็คือเราจะทดสอบดูว่ามันใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับแล้วก็ลองทิ้งไอ้ข้าวสาลีลงไปตรงนี้นะเดี๋ยวมันจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่ามาดูกันนี่ไงถูกต้องแล้วนะครับแสดงว่ามันใช้งานได้ปกตินั่นเองครับถ้าสมมติว่าเราวางผิดนะเดี๋ยวเรามาทดสอบดูนะถ้าเราวางไปเฉยๆนะครับไม่นั่งแบบนี้นะแล้วเราก็ลองทิ้งอะไรดี ลองทิ้งถังน้ำดูนะครับทิ้งใส่ตรงนี้แล้วเราก็มาเปิดตรงนี้เห็นปะมันก็จะไม่มีนั่นเองครับนี่มันก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองเนาะแล้วก็ต้องตีมันก่อนแล้วก็เก็บถังน้ำกลับมานะครับแล้วก็นั่งยองลงไปนะแล้วก็คลิกขวา มันก็จะมาอยู่ตรงนี้เนาะง่ายๆนะครับโอเคทีนี้เราได้แบบนี้มาแล้วใช่ปะให้เราวางหินตรงนี้นะครับวางหินข้างกล่องตรงนี้นะ1อันนะแล้วก็วางบันไดหินตรงนี้นะครับนี่ให้มันเฉียงลงแบบนี้นะนี่ให้เป็นตัว L ลงมาแบบนี้นะครับแล้วเราก็ตีตัวนี้ทิ้งก็คือเราจะต้องวางตัว L แบบนี้นะก็คือถ้าไม่วางหินด้านข้างมันจะทำไม่ได้เนาะและขั้นตอนต่อไปแล้วก็วางอิฐบล็อกนะครับ3บล็อกนี้แบบนี้เลยนะครับนี่ให้มันเป็นช่องว่างอยู่ตรงกลางเนาะและขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้แค่บันไดเท่านั้นนะครับบันไดก็วางตกแต่งนะครับแต่ว่าตรงนี้จะเป็นบันไดเพื่อที่จะให้วัวมันเดินขึ้นไปนั่นเองครับนี่เราก็ทำให้หมดนะครับทั้ง3ฝั่งฝั่งนี้เอาไว้เก็บของเท่านั้นนะครับไม่ต้องทำอะไรเนาะแล้วก็ด้านบนนะครับเราก็ทำเหมือนกันนี่เป็นทางเดินขึ้นไปนะครับแบบนี้เลยก็คือเราจะให้ น้องวัวเดินขึ้นไปนั่นเองครับเนี่ยตรงนี้ก็ตกแต่งเพื่อความสวยงามนะครับ และขั้นตอนต่อไปเราก็ไปจับวัวมานะครับ วัวนี่ในเกม Minecraft นะครับมันมีแค่เพศเดียวนะครับ <laughs> ก็คือมันตัวผู้ตัวเมียนะมันดูไม่ออกนะครับอ้าวเดี๋ยววัวผมนี่มันออกมากี่ตัวเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรนะครับวัวเราเยอะนะครับอ่ะทีนี้แล้วก็พาวัวขึ้นมาอยู่ตรงนี้เลยนี่ตรงบล็อกกลมๆนะครับนี่เลยตรงกลางนะก็คือจะให้น้องวัวลงไปด้านล่างนี่ลงไปแล้วเราก็ปล่อยน้องวัวลงไปนะครับแล้วก็จับมาอีกตัวหนึ่งตัวผู้ตัวเมียไม่รู้แหละนะครับหน้าตาเหมือนกันหมดเลยเกมนี้อ่ะเราก็ปล่อยลงไปเลย อ่ะโอเคครับตอนนี้เราก็จะได้น้องวัวอยู่ด้านล่าง2ตัวแล้ว แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้รั้วนะครับรั้วอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็วางลงไป1อัน แล้วก็วางแบบนี้อ้าวเดี๋ยว <laughs> ไม่ได้ เราต้องวางให้มันเป็นแบบนี้นี่เป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ตีออกไปก็คือเราจะเอารั้วน่ะมาดักวัวตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยววัวมันจะหนีออกมานั่นเองเนาะ และทีนี้เราก็วางถังน้ำนะครับ และถังน้ำนี่สำคัญมากนะครับ เราต้องเทน้ำลงไปด้านล่างนะครับวัวไม่ตายนะ เดี๋ยวมาดูกัน ต้องวางตรงกลางแบบนี้คลิกขวา นี่เทน้ำลงไปนะครับ วัวมันก็จะขึ้นมานะครับ แต่ว่าถ้าเราวางผิดนะ หรือว่าโยนน้ำลงไปผิดนะครับ เทน้ำลงไปผิดเนาะ มันก็จะเลอะแถวนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ก็ระวังด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านบนนะครับ ผมแนะนำนิดนึงนะครับ ก็คืออยากจะให้ทุกคนทำให้มันสวยๆนะ ก็หาโคมไฟมาติดนะครับ แบบนี้เลย นี่พอตอนกลางคืนนะครับ ก็จะดูสวยงามนั่นเองเนาะเดี๋ยวนะ โอเคได้แล้ว และตอนนี้พี่วัวของเรา โอ้โห มีกี่ตัวครับเนี่ย โคตรเยอะเลยนะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายด้วยนะครับว่าเราจะได้อาหารหรือว่าได้ของ drop ต่างๆ จากพี่วัวพวกนี้อย่างไรนั่นเองครับเดี๋ยวขอเก็บของก่อน วิธีของเรานะครับก็คือเราจะต้องเอาอาหารให้นี่แหละครับ เอาให้เรื่อยๆนะฝั่งนี้เราเพิ่งได้มาใช่ปะเดี๋ยวนะ พี่วัวนะครับ ถ้าเรามีอาหารนะ มันก็จะเดินมาหาเรานะครับ ก็คือถ้าเรามีข้าวสาลีเนาะแล้วก็เอาเดี๋ยวขอโทษด้วยครับ <laughs> ขอโทษด้วยเมื่อกี้คลิกผิด แต่ว่าถ้าเราเอาอาหารให้นะครับ พี่วัวก็จะกลับมาน่ารักเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหลักการทำงานของเครื่องอัตโนมัติของเรานะครับ อันนี้บอกได้เลยว่าเราอาจจะต้องใช้เวลาเยอะหน่อยนะครับ ขั้นตอนแรกนะ เราก็หาน้องวัว2ตัวนะครับ มาอยู่ตรงนี้เนาะนี่มาอยู่ด้านล่างตรงนี้ และพี่วัว2คนนี้นะครับ เขาก็จะผสมพันธุ์กันนั่นเองนะครับ หลังจากที่ผสมพันธุ์กันเสร็จแล้วนะครับ ทุกๆ5นาทีนะครับ แม่วัวก็จะตั้งท้องเนาะ แล้วก็ให้เรารอประมาณสัก 20 นาทีนะครับ และพี่วัวพวกนี้นะครับ ก็จะออกลูกออกมานั่นเองครับ ทีละตัวตัวตัวออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็ต้องมาคอยป้อนอาหารด้วยนะครับ นี่อย่าลืมมาป้อนอาหารเรื่อยๆนะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องมาป้อนอาหารด้วยนะครับ และเราจำเป็นจะต้องให้มีวัวอยู่ในตรงนี้นะครับ ถึง 24 ตัวเลยนะครับ และถ้าเราให้อาหาร1ครั้งกับพี่วัวพวกนี้นะครับ การเจริญเติบโตก็จะเพิ่มขึ้นทีละ 10% นั่นเองเนาะ ต่อตัวนั่นเองครับ แล้วก็คลิกขวาไปนะ นี่เลย พี่วัวคนนี้กินแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ แล้วเราก็แค่รอรับผลผลิตตอนที่มันมีวัวอยู่ในตรงนั้น 24 ตัวนั่นเองครับนี่ตอนนี้น่าจะยังไม่ครบนะ นี่เลย อันนี้น่าจะยังไม่ครบเนาะเราต้องรอ 5 นาทีขึ้นไปนะถึง 20 นาทีเลยนะครับ กว่าวัว 2 ตัวนี้มันจะผสมพันธุ์กันนั่นเองครับ ก็ต้องใช้เวลานานมากๆนะครับ ตรงนี้ผมเล่นมานานแล้วล่ะนะ นี่ อันนี้ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวแล้วนะครับ เราต้องรอไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าสมมติว่าในเครื่องตัวนี้มี 24 ตัวแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่เลยเรามาดูกันนะครับว่ามันจะมีของออกมาแบบรัวๆหรือเปล่านั่นเองเนาะและในที่สุดก็ทำได้จริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะจริงมากแค่ไหนนะครับ ตอนนี้สังเกตดูนะครับ จากตรงนี้เรามีพวกหนังสัตว์นะแล้วก็เนื้อวัวดิบนะครับ มาแบบรัวๆเลยนะครับ แล้วก็ได้เชือกจูงมาด้วยนะครับ ก็คือวัวมันจะ drop ของเยอะมากๆเลยนะครับ ตอนนี้มีกี่ตัวไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็คือวิธีให้พวกวัวตัวนี้นะครับ drop ของพวกนี้นะจะต้องมีวัวที่เสียสละนะครับ ก็คือจะสิ้นอายุขัยของวัวเนี่ยนะก็คือมันจะตายไปนะครับ ตอนที่วัวมันตายไปก็ไม่ต้องกลัวนะครับ วัวตายไปมันก็จะมีวัวที่เกิดออกมาซ้ำมาเรื่อยๆนะก็คือมันก็จะวนตายวนตายวนเกิดวนตายมาแบบนี้นั่นเองครับนี่มันก็จะเพิ่มทวีคูณขึ้นเรื่อยๆนะครับวัวหนึ่งตัวที่ท้องประมาณสัก5นาทีนะ5นาทีท้อง1ครั้งนะครับ และก็ออกลูกทุก20นาทีด้วยนะครับ นี่เลยแล้วก็มาให้อาหารนะนี่เลย นี่แล้วก็แค่รอพวกวัวพวกนี้มันหมดอายุขัยเนาะเดี๋ยวมันก็จะ drop ของออกมานั่นเองครับนี่สังเกตดูป่ะมันจะมีเสียงติ้งติ้งติ้งนะก็คือมัน drop ของให้เราแล้วนะครับนี่เลยโอ้ยวัวตัวนั้นเหมือนพี่เขาต้องการอาหารมากเลยนะครับ นี่เลยครับมันก็จะวนเวียนอยู่ตรงนี้แหละนะครับ มันก็จะออกมาเรื่อยๆนะไอ้ของนั่นเองครับ แล้วก็กลับมาเก็บกลับมาเก็บตรงนี้แหละนะครับ นี่เลย แล้วก็จะต้องรอนะนี่เลยก็คือวัวพวกนี้มันก็จะต้องการอาหารนะครับ และนี่ก็จะเป็นการทำฟาร์มวัวแบบอัตโนมัตินะ ก็ลองทำดูนะครับ อาจจะดูโหดร้ายนิดนึงนะครับ แต่ว่านี่แหละก็จะเป็นการทุ่นแรงของเราเองครับ แล้วก็สามารถที่จะรีดนมวัวนะ หรือว่าจะรอผลผลิตจากตรงนี้นะครับ มันก็จะ drop ออกมาตอนที่วัวมันสิ้นอายุขัยเองนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีวัวตัวใหม่เกิดขึ้นมาวน loop วน loop กันไปเรื่อยๆนั่นเองครับโอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้นะครับ ลองทำดูแล้วกันนะครับ หวังว่าจะทำกันได้ทุกคนนะครับ ก็ฝากกดไลค์ให้ช่อง JOETHz ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม